iPhone SE 2 ปะทะ
iPhone 11 ครับ
อันไหนมันจะมีข้อดีที่มันแตกต่างกันบ้าง เราควรจะเลือกอันไหนกันแน่
เอ้ย
เดี๋ยววันนี้มาปะทะกันครับ แล้วก็เปิดตัวไปแล้วนะครับผมโอ้โหวันนี้ก็นั่งไล่แบบไล่ชนกันมันเลยนะครับผม
อ่า ครับ สนุกสนานแน่นอน
ดูเดี๋ยวจะแบบว่าจากช่องอาตี๋รีวิวไม่ได้มาชนอย่างเดียว จะมาแนะนำด้วยนะครับผมว่าอันไหนที่ควรจะเลือกยังไงบ้าง
สเปคมันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนเนาะ
เพราะบางคนมัน สเปคมันแตกต่างยังไงแล้วเฮ้ยถ้าเลือกอะไรยังไงมันจะต้องเลือกตัวไหนระหว่าง iPhone 11 หรือว่า iPhone SE นะครับผม
ครับ
โอเคนะครับก่อนที่จะไปฟังกันนะครับผมถ้าฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าอยากเลือกเป็นรุ่นไหนมากกว่า iPhone SE 2 หรือว่า iPhone 11 กันแน่นะครับผมไป
ครับ
คอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องสำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ามีคนดูครับแต่ว่าไม่ค่อยมีคนกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราเลยเพราะว่ากำลังใจเนี่ยสำคัญมากๆในการทำคลิปนะครับผม
นั่น ครับ
ไปโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับอันนี้ตี๋โออยู่ในฐานะตัวแทนของ iPhone 11 ก่อนแล้วกัน
ได้
ของตี๋ไอเนี่ยเป็น iPhone SE 2 ไปนะครับขออนุญาตเรียกว่า
ครับผม
iPhone SE 2 นะ
เพราะว่าชื่อมันก็บอกว่า iPhone SE Generation 2 อะไรเงี้ย
ใช่มัน ใช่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 ประมาณนี้อ่ะโอเคถ้าพูดถึงเรื่องของดีไซน์รอบตัวก่อน
ครับ
ดีไซน์รอบตัว iPhone 11 เนี่ยขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.1 นิ้ว
6.1 นิ้วใช่ไหมครับ
นะครับผมด้านหลังเป็นกระจก
กระจก
ขอบด้านข้างเป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียม
ในฝั่งของ iPhone SE เป็นไงบ้างครับ
iPhone SE นะครับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 4.7 นิ้ว
4.7 นิ้ว
นะครับดีไซน์ด้านหลังก็เป็นกระจกแล้วก็ขอบก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันเลย
แสดงว่าหน้าจอของ iPhone 11 เนี่ยมันเป็นหน้าจอที่ใหญ่กว่าหน้าจอของ iPhone 11 นะครับผมจะเป็นหน้าจอแบบเต็มขอบนะครับผมเต็มขอบเต็มตาแบบนี้นะครับเขาก็จะไม่มีปุ่มโฮมนะครับผมแล้วก็แทนที่ปุ่มโฮมที่เวลาเราปลดล็อกเนี่ยปลดล็อกฝั่งของ
ไม่มีปุ่มโฮม
iPhone SE นี่จะเป็นมีปุ่มโฮมแล้วก็เป็น Touch ID นะ
แบบปุ่ม โฮม Touch ID
สแกนลายนิ้วมือแต่ของ iPhone 11 เนี่ยจะเป็นแบบว่า Face ID สแกนใบหน้าแทนแล้วก็จะมีติ่งตรงนี้นะครับผม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการปลดล็อกนะครับผมที่จะแตกต่างกันในช่วงนี้ก็คิดว่า Touch ID แหละดีสุดเพราะว่าเราต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับผมหน้าจอของตัว
Touch ID ใช่
iPhone 11 เนี่ย
ครับ
จะเป็นแบบ Liquid Retina
Liquid Retina
ซึ่งเขาบอกว่าจะให้ สีสันที่ดีกว่านะครับผมใน หน้าจอแบบ LCD ทั้งหมดซึ่งมันเป็น LCD ทั้งคู่เลยนะ
ใช่ใช่ LCD ทั้งคู่เลย
นะครับฝั่งของ iPhone SE
เป็นแบบ Retina HD
Retina HD นะครับผมความละเอียดจริงๆจะแตกต่างกัน
เฉยๆแตกต่างกันครับ
ของ iPhone 11 เนี่ยจะมีขนาดความละเอียดอยู่ที่ 1792 คูณ 826 นะครับ 826
แต่ตัวของ SE2 นะครับอยู่ที่
ครับ
334 คูณ 750 เล็กกว่า
เล็กกว่า นะครับผมหน้าจอจะเล็กกว่า
แต่พวกค่า PPI อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่าแสงค่าอะไรต่างๆว่ามันจะเท่ากันนะ
เท่ากันเหรอ
เท่ากันเลย
อ๋อโอเคครับผมนอกจากนี้เนี่ยหน้าจอ
ครับ
เป็นแบบ haptic touch ทั้งคู่มันไม่มี 3D Touch ไม่มี 3D Touch แล้วทั้งคู่นะครับผมตรงนี้เนี่ยคือการที่แตะแล้วก็แตะค้างไว้แล้วมันจะเกิดการสั่นขึ้นมานะครับผม
หายไปเลย ว่า 3D Touch หลายๆ คนก็รอใน
iPhone SE
SE ว่ามันจะมาไหมแต่สุดท้ายก็
ตอน
ไม่มีนะครับไม่มี 3D Touch กลายเป็น
ไม่มี
Haptic Touch เหมือนiPhone XR 11 แล้วก็ตระกูล 11 ทั้งหมดเลย
ใช่นะครับผมตอนแรกก็แบบว่าไซส์เหมือน iPhone 8นึกว่าจะแบบมี 3D Touch มาให้เนี่ยแต่ไม่ใช่นะครับนอกจากนี้นะครับผมเรื่องของสีนะครับผมที่เข้ามาให้เลือกเนี่ย iPhone 11 เนี่ย จะมีแบบขบวนการ Power Ranger มากเลยมีทั้งสีขาวสีม่วงสีเหลืองสีแดงสีดำสี
กระบวนการครับ เขียวมิ้น
เขียวมิ้นท์6สีนะครับผมอันนี้แต่
ครับ
iPhone SE นะครับจะมีมาให้
ทอนตัดเลยครึ่งหนึ่งชึ้ง
หาร 2เลย
หาร2เลยอยู่ 3สีนะครับเป็นสีดำนะสีขาวแล้วก็สีแดง
โอเค ครับผม
Product Red
ครับผมนอกจากสีแล้วเรื่องของ body ทั้งหมดเนี่ยมันยังสามารถกันน้ำได้ซึ่งตรงนี้อันนี้สองอันนี้จะแตกต่างกันละ
แตกต่างกันอยู่ในระดับหนึ่ง
นะครับใน iPhone 11 เนี่ยจะสามารถกันน้ำได้ลึกกว่านะครับกันน้ำได้ระดับ
ครับ
IP 68 โดยที่สามารถอยู่ในน้ำลึกได้ถ้าจำไม่ผิด2 เมตร
2 เมตร
2 เมตรไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับผมแต่อันนี้จะอยู่ที่
1 เมตรครึ่งชั่วโมงยังเป็น IP 67 อยู่ เหมือน iPhone 8 เลย
นะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ที่จะแตกต่างกันแต่ว่าที่สำคัญยังไง Apple ก็ไม่รับประกันทั้งคู่นะครับถ้าเครื่องมันเปียกน้ำแล้วแบบว่าเอาไปเคลมอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผม
<laughs> นั่นแหละ ย้ำกันทุกคลิปที่พูดถึงเรื่องการกันน้ำนะ
ย้ำกันทุกคลิปเลยนะครับผมมาดูที่ CPU นะครับ
ครับ
มันน่าเจ็บใจมากนะครับสำหรับคนที่เพิ่งถอย
นี่
iPhone 11 มาแล้วจะรู้สึกว่าเจ็บเจ็บจี๊ดๆนะครับตรงที่ว่าเฮ้ยชิปตัวเดียวกันเลย
<laughs> นั่นแหละ
ชิปตัวแบบว่าเป็นตัวเดียวกับที่เราเพิ่งซื้อเลยแต่ราคาต่างกัน
เดี๋ยวค่อยบอกว่าราคาต่างกันขนาดไหน
ราคา นะครับผมก็ ชิป A13 Bionic
นั่น
นะครับผมชิป A13 Bionic เนี่ยเป็นชิปที่แรงที่สุดในฝั่ง iPhone แล้วแหละนะครับตอน
และจังหวะนี้นะตัวแรงสุดละ
น่าจะ จังหวะนี้ตัวแรงสุดเพราะฉะนั้นเรื่องเกมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยสามารถเล่นได้แบบยาวๆนะครับผมในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเป็น iPhone 11 เนี่ยเขาให้เลยบอกว่า iPhone 11 เนี่ยใช้ได้ประมาณ 17 ชั่วโมงถ้าเราเล่นเพลงนะ ดูหนังหรือเล่นเพลงอย่างเงี้ย
ดูหนังเล่นเพลง
10 ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับผมแต่ iPhone SE
ได้สูงสุดที่เขาบอกมานะ13 ชั่วโมงก็เกือบจะใกล้เคียงกับทาง iPhone 8 เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะเล่นเกมยาวๆอย่างเงี้ยก็ต้องมองเป็นตัว iPhone 11 นะครับผม
ก็โดยขนาดที่ใหญ่กว่า
หน้าจอใหญ่กว่านะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่ยาวนานกว่านะครับผม โอเคส่วนในเรื่องของกล้องกันบ้าง
กล้อง
กล้องเนี่ยตัวของ iPhone 11 เนี่ยจะมีมาให้ถึง2กล้องนะครับผมกล้อง วาเลนไวกับกล้องเลนส์ ultra wide
เออมีสองกล้อง
ที่จะแตกต่างกับ iPhone SE นะครับ สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง
ครับ
นะครับ และที่สำคัญนะครับ ตรงนี้เนี่ยของ iPhone 11 เนี่ยจะสามารถถ่าย Night Mode ได้นะครับ
อื
ซึ่งตรงนี้เนี่ย มีหรือเปล่า
ม
คุณนามีหรือเปล่า
โอ้ย เฮ้ย
มีไหมมีอะไร บ้าง
iPhone SE นะมีอยู่กล้องก็กล้องเดียวตัวเดียวนะครับกล้องเลนส์วายนะแต่ถ่ายพวกโหมด
อืม ครับผม
Portrait โหมดStudio Lighting อะไรต่างๆได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ที่ไม่มีก็คือกลางคืน
โหมดกลางคืน
ใช่ครับ นี่ต่างกันอีกนิดนึงกล้องหน้าของ
ครับ
iPhone 11
กล้องหน้าของ iPhone 11 เนี่ย 12 ล้านพิกเซล
12 ล้านนะครับแต่ส่วนของ SE2 นะอยู่ที่ 7 ล้านนะแต่ก็ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าโหมด Studio Lighting อะไรได้เหมือนกันเลย
แต่ว่าแตกต่างกันตรงอีกแตกต่างหนึ่งนะ ของ iPhone 11 เนี่ย ถ่าย 4K 60 เฟรมกล้องหน้าได้นะ
เออ
แต่ว่าของ iPhone SE เนี่ยไม่น่าได้ เพราะว่าความละเอียดแค่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
7 ล้านพิกเซลไม่สามารถถ่าย 4K 60 เฟรมต่อวินาทีได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำหรับข้อแตกต่างนะครับผมในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยในของ
ใช่ ครับ
iPhone 11 เนี่ยก็น่าจะกันสั่นได้ดีกว่าของ iPhone SE ด้วย เพราะว่า iPhone SE เนี่ยมันเป็นกันสั่นแบบซอฟต์แวร์
อืม อื
ซึ่งจะแตกต่างกับตัวของ
ม
iPhone 11 นะครับผม ใครที่ชอบถ่ายรูปเน้นถ่ายรูปในหลากหลายมุมนะ
ชอบถ่ายรูป
หรือว่าถ่ายกลางคืนอย่างเงี้ย
ถ่ายกลางคืน
หรือว่าถ่ายวิดีโอ 4K นะครับ ถ่าย slow ด้านหน้านะครับผมถ่าย
เอออันนี้
slow motion ด้านหน้าตรงเนี้ย iPhone 11 ยังเป็นจุดที่เหนือกว่าอยู่นะครับผม
อืม
ตรงนี้ใครที่สอย iPhone 11 ไปไม่ต้องเสียใจไปนะเรายังมีที่ยืนบนสังคมอยู่นะครับผม
<laughs> แต่ก็มีการอัปเกรดมาใน iPhone SE ด้วยนะ
<laughs>
อย่างตอนแรกที่ใน iPhone 8 ไม่มีการอัดเสียงแบบสตูดิโอ iPhone SE มีแล้ว ก็เทียบเท่ากับ iPhone 11 เลย
ใช่ครับผม
แล้วก็มีอีกอันนึงที่สามารถถ่าย Quick Take Quick Take
Quick
Quick Take
Quick
ใช่ไหม
ใช่ Quick Take เนี่ยมีมาให้ใน iPhone 11 นะครับผม
เออ
คราวนี้เนี่ยไอตัวของ SE2 เนี่ยก็สามารถถ่าย Quick Take ได้แล้วนะครับ
ใช่นี่คือการ
กดค้างที่ปุ่มถ่ายมันจะเป็นการอัดวิดีโอให้เลย
กดค้าง
มันแบบว่าเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นเราไม่ต้องปัด
อ่า มันเป็น snap วิดีโอ
มันไม่ต้องปัดซ้ายปัดขวาเพื่อเข้าแต่ละโหมดนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันเหมือนกันนะครับผม เฮ้ยเรื่องที่เหมือนกันอย่าเอามาเดี๋ยวรู้สึกเจ็บอะรู้สึกเจ็บอะ นะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนไม่ได้พูดแต่ว่ามันแตกต่างกันนะครับ นั่นคือของ
ครับ
iPhone 11 เนี่ยเขารองรับ Dolby Atmos นะครับผมเรื่องระบบเสียงเนี่ยมันจะเป็นระบบเสียงแบบ
อ่า
Dolby Atmos
surround รอบ
ใช่ครับผมเสียงมันจะ surround รอบตัวเอง แต่ว่า iPhone SE มีหรือเปล่า
iPhone SE ก็ยังเป็นได้แค่ไม่ใช่
สเตอริโอ
สเตอริโอ
น่าจะเป็นสเตอริโอนะครับ
นะครับก็ซ้ายขวาแยกซ้ายขวาก็ชัดเจนอยู่
ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่ตี๋โอชอบนะครับนั่นคือใน iPhone 11 นั่นคือระบบเสียงของมันระบบเสียงของมันนี่มันสุดจริงเสียงนุ่มๆนวลๆแล้วก็ให้เสียงรอบข้างแบบโอเคมากๆเลย
เล่นเกมเปิดเสียงมันมากเลยนะ
เล่นเกมเปิดเสียงแบบสะใจเลยนะครับผมมาในเรื่องของการเชื่อมต่อกันบ้าง
ครับ
หลายๆอย่างเหมือนกัน LTE ระดับกิกะบิตนะครับผมใน Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi 6 นะครับผม ความจุของตัวเครื่องล่ะ
อ๋
ของ iPhone 11 ล่ะ
อ iPhone 11
จริงๆเหมือนกับ ตัวของ iPhone SE เลย
นั่นก็คือ
64 กิก128 แล้วก็256 นะครับผมอันนี้ก็ เรื่องความจุพูดไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องราคากันบ้างดีกว่าราคาของ
ครับ
iPhone 11 เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 24,900 บาทนะครับผม
24,900
SE 2 ครับ
SE อยู่ที่
ต่างกัน10,000นะครับผม
14,900 ห่างกัน10,000กันนะ
เนี่ยคนที่ซื้อ iPhone 11 มานี่สั่นเลยนะฮะสั่นเลยไม่เป็นไรครับเรายังมีที่ยืนบนสังคมบนสังคมอยู่นะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าคนที่ซื้อ iPhone 11 ไปยังมีที่ยืนบนสังคมอะไรยังไงบ้างนะครับ iPhone 11 มี Night Mode นะครับผมมีกล้อง
ครับ
2 ตัวนะครับเลนส์ wide เลนส์ Ultra Wide กล้องหน้าดีกว่า
ข้างหน้าดีกว่า
11 ล้านพิกเซลเอ้ย 12 ล้านพิกเซลถ่าย
12
4K
กล้องหน้า
กล้องหน้าได้ในระดับ 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับผม แบตเตอรี่ที่อึดกว่านะครับผมมีระบบเสียงแบบ Dolby Atmos
ครับ
เสียงแบบรอบตัวรอบทิศทางนะครับผมและก็ที่สำคัญนะครับขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่านะครับคุณมันแค่ 4.7 นิ้วผมมัน 6 นิ้ว
โอ้ย
ผมมัน 6.1 นิ้วอ่ะคุณมันเล็กกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะอันนี้ก็เป็นการสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังเดี๋ยวได้ตัวจริงมาเมื่อไหร่เดี๋ยวมาดวลกันแน่นอนนะครับผมมาชนกันแบบว่าไม่ใช่แค่สเปคแบบนี้เดี๋ยวมาชนกันเล่นเกมกันจะๆฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะดู iPhone สำหรับเล่นเกมถ้าพอใจอยู่ที่ 4.7 นิ้วอ่ะก็ได้นะครับผมสามารถเล่นเกมได้ไป iPhone SE 2 แต่ถ้าชอบจอใหญ่ๆนะครับเนี่ย
ก็ต้องดูกันอีกที
ก็ต้องดูกันอีกทีว่าถ้าชอบจอใหญ่ๆแล้วก็ไม่มีปุ่มโฮมอ่ะต้องมา iPhone 11 ดี นะครับผมเนี่ยแหละการที่ iPhone SE ไม่ออกตัว 5.5 นิ้วมาเพราะว่าเป็นตัวเลือกแบบนี้แหละ
เออ
ไม่งั้นคนก็จะไป 5.5 นิ้วแล้วตี๋โอก็จะไม่เทียบสเปค iPhone 11 แล้วบอก <laughs> ซื้อไปเลย 5.5 นิ้วจบนะครับผม
มันจะเป็นไปทับลายไง
ใช่มันทับลายไม่ถ้าออก 5.5 นิ้วอ่ะไอ้พวกบนๆนี่ตายหมดเลยนะครับผมโอ้โหเขาไอ้ตัวนี้ออกมาไอ้ 5.5 นิ้วค่าหมดเขาจะไม่ซื้อตัวอื่นเขาซื้อตัว 5.5 นิ้วตี๋โอก็จะซื้อเหมือนกัน
แล้วมันก็เป็นปุ่มแบบหน้าจอปุ่มโฮมหลายคนชอบ
หลายๆคนชอบด้วยโอเคนะครับตอนนี้เป็นการสรุปมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับเกี่ยวกับ iPhone 11 แล้วก็ iPhone SE 2 มาปะทะกันว่ามันจะเป็นยังไงในฝั่งสเปคอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ไว้รอบหน้าเดี๋ยวเรามาชนกันในเรื่องของตัวจริงกันเลยนะครับมารีวิวกันของจริงไปเลยนะครับ
ใช่
อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกคนอื่นๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่เนี่ยถ้าแชร์คลิปนี้ไปเขาอาจจะได้ข้อมูลที่สำคัญในการตัดสินใจซื้อตัวไหนนะครับผมระหว่าง SE2 หรือว่า iPhone 11 นะครับ
ครับ
โอเคนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวด้วยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยดู Channel เรานะครับดูคลิปเราแต่ว่าไม่ค่อยมีคนกด Subscribe เลยการกด Subscribe ของเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ขอสัก 1,000 ไลค์แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามให้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ